ค่ะกราบสวัสดีทุกคนนะคะกราบสวัสดีสมาชิกช่องสาระจับฉ่ายเด้อ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดบีด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แก่แอดบีนะคะ และถ้าใครนะคะอยากเข้าห้อง วี ไอ พี นะคะตอนนี้นะคะก็อยู่ในราคาโปรอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตลอดชีพนะดูสิ ดูสิแตกเจาะเน้นเลยนะคะคู่ลากเข้าดีมากๆเลยนะคะและคุณจะไม่เข้าเหรอนะคะ แนวทางดีๆแบบนี้นะคะเจาะเน้นให้แบบนี้และก็ดูสถิติของวันนี้นะคะอันนี้นะ ว่าเข้าดีขนาดไหนนะคะ ดูนะคะดูดูนะคะ จะมีผิดอยู่ที่ไต้หวันเท่านั้นเองนะคะตัวนี้นะ และเดี๋ยวเราจะมาดูหุ้นรอบดึกกันนะคะว่าหุ้นรอบดึกเรามีแนวทางตัวไหนบ้างนะคะ แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี เอ้ย ลาวสามัคคีปกตินะตัวนี้นะคะก็ให้รูดสองวิ่งหกเด้อ คู่ลากนะคะสองแปด เจาะก็ตามนี้เลยนะคะแต่ว่าเน้นให้เล่นคู่ลากนะคะ ต่อมาลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะตัวนี้นะคะ เอ่อ รูดสี่วิ่งสามนะคะคู่ลากสี่ศูนย์นะคะ ตัวเจาะแล้วก็เลขสามตัวตามนี้เลยนะคะตามนี้ นะแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะตัวนี้นะคะ รูดสามวิ่งสี่นะ รูดสามวิ่งสี่ วิน นะคะตามนี้คู่ลากสามสองนะคะคู่ลากสามสอง เลขสามตัวเจาะตามนี้เลย ต่อมาดาวโจนส์สตาร์รูดแปดวิ่งสาม คู่ลากแปดสอง ตัวเจาะสองตัวสามตัวก็ตามในรูปเลยนะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะเรียนคอร์สนะคะ หุ้นทุกหุ้นทุกชนิดนะคะอยู่ในราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะโปรนี้บอกได้เลยถ้าคุณเรียนนะคุณได้ทำเป็นทุกหวยทุกหุ้นเลยนะคะ ตามนี้นะคะ อ่าต่อมานะคะ ต่อมา ดาวโจนส์นะคะ วี ไอ พี รูดแปดวิ่งเก้าคู่ลากเก้าศูนย์นะคะ ระวังเบิ้ลหามนะคะ เบิ้ลหามนะคะ นะคะ ตามนี้เลย ดาวโจนส์ปกติก็ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ รูดแปดวิ่งสี่วินสองเจ็ดหกสามคู่ลากสี่หกนะคะ เลขสามตัวก็ตามนี้เลยนะ ทุกคน ถ้าแนวทางดีๆแบบนี้ทุกคนต้องมาเลยนะคะ แค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุณไม่ต้องเสียดาย คุณได้ถอนทุกวันแน่นอนนะคะ คุณได้ถอนแน่นอน ดีกว่าคุณจะไปตาม เลขที่ วิ่งตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะ คุณลองเปิดใจให้แอดบีลองเข้ามาห้อง วี ไอ พี แอดบี นะคะ รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ